รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะครับของเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่เปลี่ยนศักราชใหม่เรียบร้อยและก็เป็นปีมะโรงโดยสมบูรณ์ด้วยและมีเหตุการณ์สำคัญนะครับครั้งประวัติศาสตร์ก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานแห่งความมงคลความสุขต่างๆนะครับมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์โดยที่ย้ายเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะครับและจะอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้ก็คือย้ายเสร็จไปอยู่ที่ราศีพฤษภไปร่วมกับดาวมฤตยูนะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้ ยาวตั้งแต่ 30 เมษายน 2567 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 เลยเรียกว่าจะเป็น 1 ปีแห่งการกอบโกยทุกลัคนาเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของความสุขความเจริญนะความสำเร็จสมปรารถนาดาวครูบาอาจารย์ไปอยู่ตำแหน่งการเงินของดวงเมืองและดวงโลกนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินในทุกๆลัคนานะซึ่งตรงนี้อาจารย์ได้ทำคลิปดาวพฤหัสย้ายไว้ให้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดดูลิงก์ท้ายคลิปนี้ได้นะครับอาจารย์จะใส่แปะลิงก์เอาไว้ให้นะไปดูกันว่าแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงนะครับส่วนใครที่ชอบความมงคลต้องการให้มีความมงคลเพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์ก็มีวัตถุมงคลพิเศษนะครับตามปรัชญาของชาวจีนเลยเรียกว่าน้ำเต้าทองเรียกทรัพย์นะครับเป็นศาสตร์วิชาโบราณของชาวจีนนะครับใช้สำหรับปรับฮวงจุ้ยนะพกติดตัวเป็นความมงคลดึงดูดโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆอาจารย์ได้พุทธาภิเษกในวันเสาร์5ด้วยในวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานะครับเรียกว่าจะเป็น1ปีแห่งการกอบโกยนะครับมีของมงคลติดตัวให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เพราะจำนวนจำกัดนะครับ
น้ำเต้าทองของมงคลเรียกทรัพย์ เนื่องในโอกาสเถลิงศกเปลี่ยนศักราชปีใหม่ไทย 2567 รับดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ เพิ่มความโชคดีให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา เรียกโชคลาภเพิ่มความร่ำรวยกักเก็บเงินทองให้เพิ่มพูนทวีมีเหลือเก็บ เป็นหนึ่งในห้าของมงคลตามปรัชญาของชาวจีน ใช้สำหรับปรับแก้ฮวงจุ้ยเพื่อความเป็นสิริมงคล ดึงดูดความโชคดีแบบไม่มีสิ้นสุด รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ปรับธาตุในร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เพิ่มความโชคดีตามหลักพราหมณ์โบราณ ด้วยธัญพืชมงคลข้าวเก้าสี ดึงดูดให้มีกินมีใช้ เงินทองไม่ขาดมือ มีความเจริญงอกงามรุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ตลอดไป ส่งเสริมให้ดวงขึ้นไม่มีตก ไม่อับจนหนทาง ข้าวเก้าสีในน้ำเต้าทอง ของวิเศษมหามงคล รวมพลังธาตุปรับสมดุล ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโชคลาภโภคทรัพย์ เคล็ดลับความมงคล แห่งศาสตร์วิชาโบราณ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเข้มขลัง สวดเจริญพุทธมนต์อธิษฐานจิต 7 วัน 7 คืน ในฤกษ์เสาร์ห้า เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค ส่งเสริมความสำเร็จ ความสมบูรณ์ บริบูรณ์ เสน่ห์เมตตามหานิยม มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู สนใจบูชาด่วนจำนวนจำกัด ได้ที่ Line @OpenDao
ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ ลัคนาธนูพฤษภาคม 2567 นะครับ ชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับ ตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยได้ย้ายราศีนะครับไปร่วมอยู่กับดาวมฤตยูในเรือนอรินะอริก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ แต่ฟังแล้วก็ไม่ต้องตกใจมากนะครับ เพราะว่ามันยังมีเรื่องดีๆมากมายทีเดียว และตำแหน่งของดาวพฤหัสที่เข้าไปเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะจุลจักรหมายถึงยิ่งขยันมากจะรวยมาก ยิ่งมุ่งมั่นยิ่งทุ่มเทก็จะยิ่งใหญ่และสำเร็จสมปรารถนานะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาธนูเนี่ยให้ตั้งใจทำอะไรก็มีความมุมานะพยายามมากขึ้นนะเรียกว่าจะมีโอกาสเห็นแสงสว่างที่ปลายทาง เห็นโอกาสแห่งความสำเร็จนะจะส่งผลให้มีกำลังจิตกำลังใจในการขับเคลื่อนเดินหน้า ไม่ว่าจะทำสิ่งใดเพื่ออนาคตของตัวเองนะเรียกว่าหลายคนน่ะก็จะมุ่งมั่นหาเงิน เพื่อเคลียร์ปัญหาเก่าๆไปปิดหนี้บัตรเครดิตบ้างไปปิดหนี้ตรงนู้นตรงนี้นะเรียกว่ามีโอกาสสำเร็จนะครับมีช่องทางมาให้เราได้เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะทำสำเร็จได้นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเลย วันที่ 7 พฤษภาคม ดาวพระพุธโคจรเสริฐ นะดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเจ้าเรือนการงานนะครับเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วจะส่งผลดีในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดกัลยาณมิตรมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่และบริวารนะบางคนต้องการเสี่ยงโชคก็ถือว่าโดดเด่นเสี่ยงโชคได้ดีตลอดทั้งเดือนเลยหรือจะทำอะไรก็ให้อาศัยการเจรจาการโน้มน้าวพูดคุยอย่างเงี้ยการต่อรองพวกนี้นะครับก็จะสามารถสำเร็จสมปรารถนาได้ดีนะครับ วันที่ 14 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนอรินะไปร่วมกับดาวพฤหัสไปร่วมกับดาวมฤตยูแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยนะฉะนั้นพอย้ายเข้าไปในอยู่ในเรือนอรินั่นหมายถึงว่าถ้าขยันมากมุมานะสู้แล้วรวยอย่างนี้นะให้ขยันเป็นพิเศษเลยพอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปเนี่ยนะชาวลัคนาธนูเนี่ยจะมีความขยันเป็นพิเศษเลยตั้งแต่14พฤษภาคมเป็นต้นไปนะชาวลัคนาธนูเนี่ยจะมุ่งมั่นมีความขยันเป็นพิเศษเพราะได้เห็นแล้วว่ามีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาเห็นความสำเร็จที่มันสำเร็จขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นตรงนี้นะก็จะส่งผลดีให้ตัวเราได้ชื่นใจมากขึ้นอะไรที่รอคอยเห็นความสำเร็จแล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจนะครับที่สามารถเคลียร์จบไปทีเรื่องๆนะแล้วการเคลียร์อะไรก็แล้วแต่ให้อาศัยการพูดการโน้มน้าวการเจรจานะครับตรงนี้ก็จะดีมากเลย วันที่ 21 พฤษภาคม ดาวพระศุกร์เสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนอริอีกแล้วนะในเดือนนี้นะชาวลัคนาธนูจะมีดาวไปอยู่ในเรือนอริถึง5ดวงเลยนะแล้วก็พอพระศุกร์เสิร์ชเข้าไปเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยอยู่ในเรือนอรินะและดาวจะประจำตัวเนี่ยก็คือดาวพฤหัสก็จะร่วมกับดาวพระศุกร์ร่วมกับดาวอื่นๆเรียกว่าขยันมากรวยมากนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนามีโอกาสเสี่ยงโชคก็สำเร็จสมปรารถนานะจะส่งผลให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยมีกำลังจิตกำลังใจนะครับขยันมุ่งมั่นเป็นพิเศษเลยนะจะส่งผลให้งานก็ก้าวหน้าหลายเรื่องก็จะสำเร็จสมปรารถนานะครับวันที่ 25 พฤษภาคมดาวพระพุธเสิร์ชอีกแล้วเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนอริอีกแล้วเนี่ยเป็นดวงที่5เลยมีดาว5ดวงไปอยู่ในเรือนอรินะฉะนั้นชาวลัคนาธนูเนี่ยนะครับอยากจะสำเร็จเรื่องใดให้เจรจาต่อรองนะบางคนมีหนี้สินบางคนไปเจรจาขอลดหนี้บางคนไปซื้อของก็ขยันต่อเข้าไปโน้มน้าวเข้าไปอย่างนี้นะครับมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะจะส่งผลดีเลยทีเดียวนะเวลาเราเจรจาไปพูดไปคนก็จะเชื่อและก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลนะแต่เวลาคุยอะไรก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอยากได้อะไรต้อง action จะอยู่เฉยๆไม่ได้เช่นเขาเสนอราคามาแล้วมันแพงเราอย่าปากหนักแล้วก็เจรจาต่อรองขอตรงนู้นขอตรงนี้มันจะสำเร็จสมปรารถนาด้วยดีนะครับตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ50647ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว และเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับในเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการสอนสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับสอนฟรีเลยใครที่สนใจอาจารย์ก็จะถ่ายทอดวิชาตามแนวทางบรมครูหลวงปู่โลกอุดรปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับเดือนพฤษภาก็ถือว่าเป็นเดือนเกิดของอาจารย์นะถ่ายทอดวิชาวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับให้กับผู้สนใจทั่วไปนะโดยจะสอนสดเนี่ยนะครับมาเรียนกันที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนวมินทร์98เนี่ยในวันอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือวันที่12พฤษภาคมและ26พฤษภาคมท่านใดสนใจก็ติดต่อลงทะเบียนกันได้ที่ Line @OpenDao นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาอาจารย์ลงคลิปอะไรไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนให้รู้นะครับเพราะมีคลิปความรู้อะไรต่างๆมากมายทีเดียวใครที่สนใจในเรื่องพัฒนาตัวเองความรู้สมาธิปฏิบัตินะครับเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามชมนะครับในเว็บไซต์ของอาจารย์เนี่ย www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับคือสะกดตรงตัวเลยเข้าไปดูมีทั้งหนังสือมีตำรานะให้ความรู้ต่างๆรวมถึงคลิปที่อาจารย์ไลฟ์สดตอบคำถามต่างๆเป็นความรู้ให้กับตนเองนะครับส่วนใครสนใจอยากจะพูดคุยกับอาจารย์สดๆเลยอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันนะครับ 10 โมงถึงเที่ยงแล้วก็วันพฤหัสวันศุกร์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็มาติดตามมาพูดคุยกันได้หรือไม่มีเวลาชมไลฟ์สดนะครับก็จะมีกลุ่ม Open Chat นะครับเป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปอาจารย์นะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนครับ